สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับที่สนาม King Power Stadium แห่งนี้นะครับ
Cristiano Ronaldo.
บรรยากาศอบอุ่น เหลือเกินนะครับ
And this is how Leicester City line up.
เดี๋ยวเราจะได้ชมเกมพร้อมๆกันครับ
Number 30,
วันนี้ผมและคุณอดิศรพึ่งยานะครับพร้อมแล้วครับที่จะทำหน้าที่
Carlos Alberto Tevez. Number 28, Cristiano Ronaldo.
เกมกำลังจะเริ่มครับเลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ และก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ
คาร์ลอส เตเวส
ลูกนี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับบกบอลไปได้สวยครับ
อเล็กซ์ เตเยส
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลครับและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ บอลออกหลังไปครับจะเป็นลูกตั้งเตะออกมา
โทมัส มุลเลอร์
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ ประตู พุ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับบอลทะลักออกไปครับ
คริสเตียโน โรนัลโด คริสเตียโน โรนัลโด
ดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ
There will be an extra 2 minutes of added time.
เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาเพียง แค่ 2 นาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว และก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ เริ่มเกมในครึ่งหลังครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น นี่นะครับเขาเอาชนะฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดีครับต้องบอกว่าทักษะเยี่ยมเลย นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
พวกเขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ เลสเตอร์ตั้งเกมของพวกเขาขึ้นมาแล้วครับ
โทมัส มุลเลอร์ คาร์ลอส เตเวส
และลูกนี้ราฟาเอล วารานเข้าสกัดหนักเลยครับ และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ แต่ตอนนี้มีเพื่อนเข้าไปช่วยฟาบินโญ่แล้วครับ ป้องกันไว้ได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้ กับสถานการณ์ถึงตรงนี้นะครับพวกเขาจะต้อง
Substitution in progress.
พยายามที่จะทำงานให้ดีที่สุดครับจากลูกทุ่มลูกนี้เพื่อที่จะลุ้นประตูให้ได้ครับ
Going on is number 6.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ นะครับตอนนี้พวกเขาต้องการ ประตูขึ้นนำครับ
Substitution taking place. Going on now is
เพื่อที่จะลด ความกดดันถ้าหากนำก็น่าจะเล่นสบายขึ้นครับ
number 10.
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ และลูกยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับกระดอนตกลงมา และจูบุกุจัวครับนี่แหละครับสุดยอดนายทวารจริงๆครับ
มุลเลอร์ คริสเตียโนโรนัลโด
เกมยังเสมอกันอยู่นะครับนั่นหมายถึงว่าเลสเตอร์ยังคงต้องเดินหน้าเพื่อที่จะลุ้นประตูขึ้นนำให้ได้ครับ จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
อเล็กซ์ เตเยส คริสเตียโนโรนัลโด
เอาละครับและการตัดบอลกลับไปจังหวะนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะชี้ขาดเกมกันได้เลยครับ
There will be an extra 2 minutes of added time.
และก็เป็น โอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
Play has stopped for a substitution. Going on the field is number 21.
แรชฟอร์ด